ลิฟท์สยองขวัญนะครับ ซึ่งแมปนี้ก็ดีนะสยองขวัญ ทีนี้ครับมีตัวอะไรบ้างเนี่ยโหเยอะเลยอุ๊ย โวยตรงนี้แหละ อะไรก็ไม่รู้ นี่คือตัวที่ผมเจอมาแล้วนะ หลายตัวมากเลย ผมเนี่ยผมก็เก็บเงินมาด้วยนะระหว่างทางที่ไปไปเจอตัวอะไรต่างๆ อ้าวอ๋อใช้เงินพวกนี้ก็สิอุ้ย อุ้ยผมไปมือผมไปโดนพิซซ่าซะงั้น
Pizza!
เอาก็เอา เอาไฟดีกว่าจะได้สว่าง โอ้เพื่อนจะเอาพิซซ่ามาทำไม
Pizza!
เข้าใจไปลงมาเลยวิ่ง โอ้ โห โอ้ย ไม่มันอยู่ที่มันเจอกัน อุ้ย แกล้งเพื่อนกัน จริงนะตรงนี้โคตร ผมรู้ นี่คือ หุ่นยนต์ อย่าเข้าใกล้มีคนเหยียบปุ่มมันอยู่ ซึ่งไม่ดี อย่าไปกดเถอะนะถ้ากดปุ๊บก็จะ แบบผมขอกดหน่อย กดกด กดยังไงอะ กดยังไงอะ เหมือนจะค้างแฮะ ถูกมากเลย โอเคมันตื่นแล้ว ตอนนี้เพื่อนถูกเล่น ผมจะล่อล่อมัน ให้ ถึงผมเดทเลย นัดเดียวแตกเลยโหเกิดมาก็ตกใจหน้าหลอนๆแล้ว ไม่เอาพิซซ่าแน่ แต่เอา ลูกเท้าสีจับ คู่นี้ โดนที่หัวเคเลย โอ้โห สูงจัด โดนสูงจัด โอ้โดนที่หัวเคเลยเนี่ยโอ้ยโดนสูงจัด แฮปปี้โปปีแบบว้าว โดนสูงจัดโหค้าง ทำไมเสียงหาย โหเสียงผมนี่เต็มเลยนะ โหมีแต่รองเท้าไม่มีไฟอะสิ กระโดดขึ้นไป ติดแมปพิกลินพิกลิน อยู่ในกรงนี้ก็น่าจะรอดนะ โอ้ นี่ไงเข้าประตูมิติ อะไร ไม่มีอะไรเลย มีแต่รองเท้าที่โอ้โหกระโดดยังติดแมปอะ สูงไปไหนไม่กลัว หลอนหลอน ความหลอนไม่เห็นแต่ครู เห็นแล้ว เห็นแล้วว่าอะไร พริก พริกกี้ดีนะผมใส่รองเท้าที่วิ่งเร็วด้วยอ่ะ โอ้ตัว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 อะไรก็ไม่รู้ตัวเป็นกล้องเลยโห กระโดดสูงเกินเนี่ยกระโดดเป้งโอ้โหเจ็บนะนะ นูบคนนี้เจ็บมากเลย ปี ปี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 อู้ อุตส่าห์ใส่รองเท้าวิ่งเร็วนะเนี่ยผมมีตั้งแปดแปดพันกว่า เงินผมก็เลยเยอะไง โคตรดี อะไรเนี่ย ไฟสีเขียวอ๋อเพิ่มแสงสว่าง ขึ้นมา เพิ่มหนักกว่าเดิมแต่ผมจะไม่พีซี ถ้าใครแบบไม่อยากลงแบบ <laughs> ลงมาแบบท่าดี โหโอ้โห รู้เลย รันเลยครับ รู้นะ รู้ว่าใครจะมา นี่แหละถ้า ไอตัวตลกผีสิงนั้นมานะไอ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไอจำไม่ได้ที่พวกเราตกที่พวกเราไปดู มีลูกบอลลง กิ้งลงมาท่อหรือเรือที่หล่นลงมาแล้วก็จะมีตัวตลกเอาหนูเหมือนกันนี่หว่า แต่แค่ฉันแผงคอเท่กว่า ฉันมีไฟ สีเขียวไฟ เฮ้ยใครโดนขัง เดี๋ยวนะมาทางนั้นกันได้ โอ้โห พวกเราโดนขังเหรอ โอ้โหพวกเราจะเข้ามากันทำไมล่ะเนี่ยอู้อู้เจ็บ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  โอ้โห โคตรมันโคตร โอ้โหเกือบตายอ่ะดูเลือดเหลือครึ่งเลย โอ้โห ยังมัน ความหลอนนี่ทำฉัน ทำเพื่อนแบบว่า เพียงเรื่องอะไรแต่เสียงหายอะ เกมนี้มันดังอุ๊ย จะบอกว่าผมมองทะลุได้อะ นี่ออกมาแล้ว โอ้โหตรงนี้ผมจำได้เป็นเด็กไอ้ผีไอ้เด็กผีอะ ดี อาร์ วาย อะไรก็ไม่รู้แปลว่าอะไร นั่งได้ปะไม่ได้ด้วยผมมีเหรียญเยอะผมก็เลยไม่ต้อง เหรียญดีนะผมเอาไฟมาเลยเปิดไฟได้ด้วย ผมเอาไฟออก อู้นั่นยังไงมาแล้ว มาแล้ว โอ้โห Slender Man Slender Man แบบหืม เออแต่ครั้งนี้ไม่มี Slender Man bug เจ้า bug ของ Slender Man จัง ตลกดี Slender Man เดินไม่ได้ มันกระโดดไม่ได้ตัวเนี้ย ก็อยู่กันเลย <laughs> คุณเอาอะไรไหม คุณเอาอะไรไหม Slender Man คุณจะเอาโคมไฟสักอันเอาไว้เผาหัวไหมครับ <laughs> มุกนี้ชอบใจกับ Slender Man กากากที่ไม่มีทางสู้อ้าว หน้าชนหลังฝา ผมชอบเล่นแมปลิฟต์นะ โอ้ดีนะเอาไฟมา เฮ้ยเพื่อนตามมา มาเดี๋ยวฉันนำเองไปนั่นอย่านำ ฉันนำฉันมีไฟ